ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องราวความหลอน และประสบการณ์ต่างๆในทุกอาชีพ ก็คงจะหนีไม่พ้นอาชีพหนึ่ง ที่ต่างก็มีเรื่องราวความหลอน และถูกนำมาถ่ายทอดอยู่เป็นประจำ ซึ่งอาชีพนั้นก็คือ เจ้าหน้าที่ห้องดับจิตณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในภาคอีสาน บีได้ถูกเรียกตัวเพื่อมาทำงาน ที่ตนนั้นได้สมัครเอาไว้ และถูกเรียกตัวมาในครั้งนี้ น้องไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวจะมีพี่ๆเขาสอนทำ และงานก็ไม่ได้ทำคนเดียวด้วย ซึ่งตำแหน่งที่ว่างในตอนนั้น ก็คือเจ้าหน้าที่ห้องดับจิต ที่บีนั้นยืนคิดอยู่นาน และไม่ค่อยอยากทำงานนี้สักเท่าไหร่ แต่ถึงยังไงบีก็ต้องเลือก เพราะค่าเช่าก็ได้ผัดมาหลายวัน และเงินจะใช้ก็ไม่ค่อยจะมี ได้ทำอะไรตอนนี้คงจะทำไปก่อน3 วันต่อมา ก็เป็นวันที่เริ่มงานวันแรก ที่บีได้เดินทางมาแต่เช้า เพื่อมาฟังรายละเอียดของการทำงาน โดยการทำงานของบี ก็ไม่มีอะไรให้ต้องซับซ้อน เพียงแค่รอเคสที่โรงพยาบาลแจ้งมา และเดินทางไปนำร่างของผู้ป่วย เพื่อนำมาเก็บที่ห้องดับจิตต่อไปในการทำงานในวันนั้น ก็จะมีนั่งประจำอยู่2 คน นั่นคือตัวเพื่อนร่วมงานที่อยู่มาก่อน และจะคอยแนะนำวิธีการทำงานในครั้งนั้น โดยนั่งคุยไปได้สักพัก ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมา ให้ไปนำร่างผู้เสียชีวิต1 ราย เพื่อมาเก็บไว้ในห้องดับจิตตอนนี้ ซึ่งการทำงานของบีครั้งแรก ก็ยังไม่ชินกับร่างผู้เสียชีวิตสักเท่าไหร่ จึงทำให้สีหน้าบีนั้นดูกังวล และยังเกร็งๆในการทำงานครั้งแรก ซึ่งบริเวณห้องดับจิต ก็จะอยู่ส่วนด้านหลังของตึก ที่ทั้งคู่ต้องเข็นร่างไป และนำร่างไปเก็บไว้ในตู้แช่ เพื่อรอทางญาติติดต่อรับศพต่อไป ซึ่งบรรยากาศโดยรอบทางเดิน ก็จะเต็มไปด้วยเตียงผู้ป่วย ที่ถูกวางเรียงรายต่อๆกัน ก็เป็นเรื่องปกติของโรงพยาบาลรัฐ ที่จะมีสภาพที่น่ากลัวแบบนี้ นี่ข้าจะบอกเองนะ เคยมีเคสในช่วงตี 2ข้าก็เข็นมาคนเดียวแบบนี้แหละ ซึ่งโตก็ยังพูดโอ้อวด ว่าการทำงานในห้องดับจิตนั้น จะต้องใจกล้าและไม่กลัวผีแบบตน ถึงจะทำงานในลักษณะนี้ได้ ช่วงเย็นของวันนั้น ในขณะทั้งคู่นั่งรอเลิกงาน หัวหน้าก็ได้เดินเข้ามา และพูดคุยการเปลี่ยนเวรในวันพรุ่งนี้ ว่าจะให้ทั้งคู่เข้าเวรในช่วงค่ำเพราะยังหาคนเข้าเวรไม่ได้เลย ซึ่งปฏิกิริยาของโตเมื่อได้ฟัง ก็ทำให้รู้ถึงสีหน้าแววตา ที่มีความกังวลเป็นอย่างมาก คล้ายว่าตนไม่อยากเข้าเวรในช่วงค่ำเลย เอ็งเป็นไรปะโต ทำไมดูไม่ค่อยอยากเข้าเวร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เจอกันพรุ่งนี้เย็น ช่วงค่ำของวันถัดมา บีกับโตก็ได้มาเข้าเวร ตามที่หัวหน้าได้นัดหมายเอาไว้ ซึ่งการมาในครั้งนั้น ก็ทำให้บีนั้นต้องสงสัย ว่าทำไมโตถึงแปลกๆที่ได้แขวนพระมาซะเต็มคอ นายเองบอกว่าไม่กลัวผีวะ ทำไมเอาพระมาเต็มเลย ซึ่งโตก็ได้สารภาพกับบี ว่าความเป็นจริงแล้วนั้น ตนเพิ่งถูกย้ายมาแผนกห้องดับจิต ซึ่งตนก็ไม่อยากมาสักเท่าไหร่ ซึ่งการที่ถูกย้ายมา ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่คนก่อน ได้ขอลาออกไปแบบกระทันหัน ซึ่งเป็นแค่เจ้าหน้าที่ช่วงกะดึกนี้ ซึ่งทั้งโรงพยาบาลต่างก็ลือกัน ว่าสาเหตุที่เจ้าหน้าที่อยู่ไม่ได้ ก็เพราะว่าเจอเรื่องลี้ลับต่างๆนานา ที่เจ้าหน้าที่กะดึกได้เจอกันแทบทุกราย หวังว่าในค่ำคืนนี้ คงไม่มีเคสเข้ามาให้ทำ 4 ทุ่มในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่ห้องยาก็ต่างทยอยกลับ โดยเหลือไว้แค่แผนกห้องดับจิต ที่ตัวและบีได้นั่งประจำการ เพื่อเฝ้ารอเคสฉุกเฉินในค่ำคืนนี้ ซึ่งบรรยากาศในช่วงกลางดึก ที่ไม่มีชาวบ้านเดินผ่านไปมา ก็ทำให้รู้สึกถึงความวังเวง และดูน่ากลัวอยู่พอสมควร แต่ในขณะที่ทั้งคู่นั่งอยู่นั้น ก็ได้มีวิทยุแจ้งเข้ามา ให้ไปรับเคสผู้เสียชีวิตหนึ่งราย เพื่อนำมาเก็บในห้องดับจิตตอนนี้ ซึ่งการฟังรายละเอียดของผู้เสียชีวิต ก็คือหญิงหนึ่งรายได้ปวดท้องครรภ์ จึงรีบเดินทางมาที่โรงพยาบาล แต่เกิดโชคร้ายมาไม่ทันมือหมอ โดยการตกเลือดจนเสียเลือดมาก จนทำให้เกิดเคสที่น่าเศร้าในครั้งนั้น ทั้งคู่ได้นำร่างมา โดยมีร่างทารกใส่กล่องไว้ด้านล่าง เพื่อเข็นไปที่โซนด้านหลัง โดยสีหน้าแววตาที่กังวล เพราะทั้งคู่ต่างรู้ดีว่าการเสียชีวิตในลักษณะนี้ ต่างมีความเฮี้ยนและแรงมากๆ ตามประวัติความเชื่อของคนโบราณ โดยทางเดินไปที่ห้องเก็บศพ กับบรรยากาศในช่วงค่ำคืน ก็ยิ่งเพิ่มความหลอนขึ้นมาอีกขั้น กับสภาพเตียงผู้ป่วยที่ดูหลอน และห้องเก็บของที่ไม่ได้ใช้งาน จนทำให้ขนลุกซู่ขึ้นมาทันที แต่ในขณะที่กำลังจะเปิดประตู ผ้าคลุมร่างก็ได้หลุดลง จนทำให้ทั้งคู่ต้องตกใจมากๆ สงสัยจะคลุมผ้าไม่ดี เรารีบทำรีบไปกันดีกว่า ทั้งคู่รีบเคลียร์พื้นที่ เพื่อนำร่างเข้าไปในตู้แช่ โดยเร่งมือทำกันอย่างรวดเร็ว เมื่อทั้งคู่ทำเสร็จเรียบร้อย ก็รีบพากันที่จะออกมา เพื่อใช้เวลาอยู่ในห้องนั้นให้น้อยที่สุดแต่เมื่อทั้งคู่ได้เดินออกมา ก็ต่างได้ยินเสียงดังปริศนา ซึ่งเป็นเสียงคล้ายคนกล่อมเด็ก พร้อมไฟส่องสว่างเริ่มมีปัญหา ทั้งคู่ต่างก็รู้ดี ว่าบริเวณอาคารห้องดับจิตนั้น ไม่ได้อยู่ใกล้กับอาคารผู้ป่วยอื่น ที่จะได้ยินเสียงคนไข้แบบนี้ แต่เมื่อทั้งคู่ได้เดินออกมา ก็ได้เจอกับเจ้าของเสียง ที่ยืนร้องเพลงกล่อมอยู่ที่มุมห้อง ทั้งคู่ได้เห็นรูปร่าง และชุดที่ผู้หญิงคนนั้นใส่ ก็ต่างรับรู้ว่าผู้หญิงคนนั้น ก็คือเคสที่เราเก็บเมื่อสักครู่ ทั้งคู่ต่างก็ช็อกกับเหตุการณ์ ที่ได้เจอกันในขณะนั้น จนยืนนิ่งไม่สามารถขยับได้ และเหตุการณ์ที่ทำเอาช็อกอย่างสุดขีด ก็คือส่วนบนของผู้หญิงคนนั้น ได้หันกลับมาด้วยท่าทางที่น่ากลัว จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็ทำให้ทั้งคู่ได้ลาออก และไม่ยุ่งเกี่ยวกับโรงพยาบาลอีกเลย ซึ่งการทำงานในแผนกนั้น ทางโรงพยาบาลก็ยังหาคน เพื่อมาทำหน้าที่นี้ต่อไป ซึ่งก็มีอีกหลายราย ที่ได้เข้ามาทำเพราะได้เงินดี โดยที่ไม่รู้ถึงประวัติแห่งนี้ และก็เจอดีกันแทบทุกราย ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ